ประกายลุงปิยพลกุลพร้อมทั้งครอบครัวได้ บริจาคที่ดินจำนวน 27 ไร่ 3 งาน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม พุทธอุทยานหลวงปู่ปฐมศรีอริยเมตตาโพธิสัตว์ สันติลื่นลมสมณกิจสาขาวัดมหานภาราม กรุงเทพมหานคร ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกัน สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ครับสวัสดีท่านผู้ชม ขณะนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง วันนี้ผมอยู่จังหวัดระยองครับ แล้วก็ ในช่างสถาปนิกครับเพื่อที่จะมาดูสถานที่จริงครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งจะเกิดขึ้นณที่แห่งนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศการหารือและก็ปรึกษาวางแผนกันคร่าวๆนะครับ เชิญชมภาพบรรยากาศได้เลยในขณะนี้นะครับ
ตรงที่เราบวงสรวงเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้นิยมเขาจับ ดูแผนที่อ่ะ
ครับ
ประมาณกึ่งกลางออก
center พอดีเลย
กลางเลย
ครับ
กึ่งกลางเป๊ะเลยแล้วก็
แล้ว ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
มันดูเหมือนอย่างกับว่าตรงนี้เนี่ยออกแต่พอ
คุณระเบิดลุก
กลางพอดีครับ
มาเรา
โอ้สาธุ
กึ่งกลางเป๊ะแล้วก็ตรงที่เนินตรงนั้นน่ะนะ ที่ว่าจะทำพันแล้วก็ไม่น่าเชื่อตอนนั้นอาตมาไม่รู้มาก่อนนะเพราะว่าดูจากตรงนู้นปุ๊บเนี่ยตรงนี้เดินมาก็คิดว่ามันน่าจะน้อยกว่าทางด้านหน้าแต่พอมาดูที่คุณยอมจับ
ครับ
จุดศูนย์กลางเลยเนี่ย
เป๊ะ ศูนย์กลางเลยเนี่ยที่เราเอาใบสีไปวางไว้ตรงนั้นน่ะเป๊ะเลย
ผมก็แปลกใจว่าที่เขาปรับที่ทำไมเขาไม่ปรับให้มันเสมอ ยังเป็นเนินอยู่ตรงนั้นนะใช่ไหม
อ๋อ
นะ
ฮะ
แปลกๆไหมครับ
ไป เออเนาะเออวันนั้นที่มาก็
รถไถมันต้องปรับให้เรียบอยู่แล้ว แปลกไหม
คือถ้ารู้ว่าวันนั้นใช่ไหมโยมถ้าวันนั้นถ้าไม่เห็นสักนิด <laughs> เข้ามาด้วยเป็นความผิดพลาดด้วยล่ะก็คือเขามาจัดพิธีล่วงหน้าก่อนใช่ไหมเขาก็เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือเอาโต๊ะจากวัดที่เนี่ยก็คือมาวางไว้แล้วก็เลยบอกเอาตรงกลางก็แถวตรงนั้นแหละก็คือตรงป่ามันที่สูงๆหน่อยแล้วก็คือมาตั้งพิธีบวงสรวงถ้ามาเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ตั้งสะดวกกว่ากันไงฮะ
ผมจะเอาทางนี้เนาะ
แต่มัน ใช่แต่นี่คือ
สงสัยจะต้องเอาตรงนี้ไม่เอาตรงนั้น
ต้องเอาตรงนี้เลยวันนั้นนะบวงสรวงแต่เผอิญก็คือเราตั้งใจว่าจะสร้างฐานอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ยังอาจจะโชคดีตรงที่ว่า น้ำใช้ได้ตลอดนะฮะ โดย สถานที่อาคารอะไรเงี้ยก็คือข้อพอประมาณนะฮะ ใช่ฮะ
ก็มีจุดเด่นเรื่องของความ
เรามีจุดเด่นอยู่แล้วใช่ใช่ฮะ ตอนนี้องค์ปฐมนะคุณโยมก็คือจุดเด่นบางที่หลายที่อาตมาไปดูงานที่
ฉะเชิงเทราหลวงปู่ทวดที่เมื่อล่าสุดนะที่เขาสร้างเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบหัว
ครับ
ซึ่งเนื้อที่เขาเล็กๆมีแค่จุดเดียวที่ว่าเป็นไฮไลท์หลวงปู่ทวดก็เยอะแยะไปหมดเลยนะมีหลายอิริยาบถแต่ที่เนี่ยก็คือมี
ที่เขายังไม่ขายใช่ไหม
ไม่อาตมาไม่ยังไม่รู้จักนี่เลยนะครับ เพราะว่า เจ้าของที่ที่นั่นก็คือเขามา
อยู่ในชุมชน
ไม่ได้อยู่ในชุมชนใช่ใช่ครับก็จะอิสระนิดนึง
อยู่ในชุมชนก็ต้องมีประชาพิจารณ์อีกทำนู่นทำนี่ก็ต้องประชุมอีก
ก็มีต้นไม้ครับ เนี่ยมันจะ รางน้ำอยู่ตรงนี้ คลองน้ำ
เป็นลำห้วย
อ๋อนี่น้ำลำห้วยเหลือน้อยแล้วเนาะ ช่วงก่อนนี่มาเหลือมาเยอะเลย
ครับ
นะเหลือไหลนิดๆเองฮะ
ลำห้วย
ลำห้วยฮะ
ก็ยังไหลอยู่นะ
ยังไหลอยู่
ยังไหลอยู่
ใช่ไหมนิดนึงกลัวจะช่วงเมษาน่าจะ
คลองนี้น่าจะผ่านน้ำมา
ผ่านน้ำ
ด้วย
น้ำยังมีไหลไหม
มีไหลนิดเดียว
ไม่เยอะ
ไม่รู้นะเห็น ฮะมีอยู่ ไหลนิดเดียว ไอ้หมุดแดงก็อยู่ตรงนี้ครับ หมุดพื้นที่ใช่ก็สุดแค่รางน้ำนั่นแหละครับ สุดพื้นที่ก็ ด้านหลังเขา ก็เป็นที่อีกฝั่งหนึ่งนะ
ครับ
อีกจ้ะน้ำไหลฮะใสไหม น้ำใสไหม น้ำใสเลย เนื่องจากว่าถ้าเราต้องการน้ำก็คือใช้แมคโครทำเป็นบ่อผักเอาไว้ได้นะ
ครับ
แล้วตอนนี้ มันจะลำบากไหมเวลาที่เรา เป็นนะฮะ
มันจะแปลนมันก็จะ
ก็ต้องเฉียง
มันเฉียงมัน
ผมว่าเราต้อง
มันเฉียงมันจะสวยไหมฮะมันดูแปลกๆไหม
ยังดู ผมก็ว่าดูแปลกๆอยู่นะ
ผมว่าเอาตามโฉนดครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมให้เส้นฉากมันอยู่ตรงถนนนี่เลยครับ
มันหันหน้าไปทางถนนลาดยาง
ตรงภาพรวม ครับ
แล้วก็ หันหน้าไปอย่างนี้
มันก็จะดูแลสายงานง่าย
มันจะเด่น
ครับ ซ้ายขวาก็เท่ากัน
มันสมมติถ้าตรงถนนแล้วปุ๊บมัน จะเป็นเฉียงอะไรครับโยม
นี่จะเป็นออกเฉียงเหนือครับ
เฉียงเหนือ ออกเฉียงเหนือสวยไหม
อ๋อออกเฉียงเหนือใช่ไหม เวลาที่
ถ้าไปฝั่งนู้นก็ตกเฉียงเหนือถ้าด้านนี้ก็ออกเฉียงเหนือ
ดันออกเลยเนาะออก
ออกเลยออกเฉียงเหนือยังจะดีกว่าตกเฉียงเหนือ ทิศอะ
ใช่ใช่ฮะ
อันนี้
นั่นแหละครับ <laughs> ตรงนั้นไม่ได้ไป ติดงานหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อเขามีทีมบริษัทของลูกศิษย์ท่านอยู่แล้วที่ทำโครงสร้างทำอะไรอยู่แล้ว แต่ช่างศิลปกรรมนี่ผมไม่แน่ใจว่าจากไหนมา
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ระวังองค์พระหันหน้ามาทางนี้ใช่ไหมโยม
ครับ
กุฏิจะอยู่โซนนี้ได้สบายเลย
ครับ
แต่ถ้าเราไปอยู่โดนปุ๊บเนี่ยมันจะวางลำบากนิดนึงแต่ถ้าเรามาอยู่โซนนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นไปตามที่คิดเอาไว้ว่าโซนกุฏิเนี่ยจะอยู่ด้านนี้
ใช่ครับ
ได้เลยถูกไหมฮะโยมตามที่ของโบราณอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตรงนั้นก็จะเป็นแบบสถานที่ที่เขามาเที่ยวมาเดินอะไรได้ใช่
ใช่ด้านหน้าก็ให้เป็นลานจอดรถ
เป็นสวน
ลานจอด
ใช่ไหมโยมเป็น
รถใช่
รถใช่
สวนเป็นลานจอดรถ
อย่างดีเลยครับอาจารย์
ด้านหน้า ฮะคุณโยม ฮะ แต่อีตอนที่ออกแบบของ สระน้ำความลึกเนี่ยคุณโยมจะให้สักประมาณเท่าไหร่ดีนะ เท่าที่คุณโยมประเมินเพื่อที่จะต้องเอาดินมาปรับพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะฮะคุณโยม ถ้าจะโถมขึ้นไปสัก1.50 เมตรอย่างเงี้ยฮะ
ตามกฎหมายแล้วก็เอาเมตรถึง8 เมตร ได้นะ
ในการขุดใช่ไหมครับคุณโยม
ครับ อันนี้ต้องขอใบอนุญาตอยู่แล้วครับ
ในการขุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลหรือว่า อบตเนี่ยเหมือนผมทำโคกหนองนา ก็ต้องมีรายละเอียดประกอบแบบหมดฮะลึกเท่าไหร่อนุญาตให้ขุดได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ตรงนั้นไม่มีพอเรามีแบบปุ๊บมันก็ง่ายจะง่ายครับเพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับราชการโดยตรงนะ
มันจะมีรายละเอียดอยู่เขา
ครับ
ถนนแล้วลงลาดยางเขามีที่บดเขาจะปรับอัดให้หมดเลยถ้าทำเนี่ยเจอเขาพอดีนะ อืม ก็ว่าจะควรจะแนะนำยังไง
ในส่วนของไอ้โฉนดนะครับอาจารย์ครับ ที่พระอาจารย์ส่งมาผมเห็นมีอยู่สองแปลง
ฮะ
มันต่อกันนะครับหรือว่า
มันต่อกัน
ไอ้ตัวแปลงยาวคือ ยาวมาถึง ส่วนไหนไม่รู้
เดี๋ยวไปดูของจริงก็ได้
อ๋องั้น ผม
ถ้าแกไปเพราะว่าถนนอยู่ที่รถนะ
โฉนดจะมีรถเหรออ๋องั้นเดี๋ยวไปถ่ายเอกสารมาเอาไป
มี ใช่เอกสารได้นะ
มันจะ มองด้านข้างก็สวยนะ
เนาะมองด้านข้างก็สวยเพราะองค์ใหญ่องค์สูงนะ
อย่าง อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว
ฮะ
ไปเหมือนที่ตอนแรกนั่น มันฝืน
ดู ฝืนนะ
ฝืนนะ
พื้นที่เรามันใช่มันฝืนก็
ครับผมครับ
เมตรด้านหลัง5 เมตรเนี่ย
พอดีอันนี้เป็นฉากหลัง
5 ถึง 20 เมตร
ฉากหลังพอดีเลยแต่ถ้า
เราไปยืนบนที่กำแพงแก้วข้างบนก็จะเห็น
อันนี้เห็น
เขาจะเห็นนี่นะเออดีกว่ากันนะ
วิว ดีกว่าเยอะ
ดีกว่ากันเยอะเลยใช่ใช่ เขาคงจะ
ฮวงจุ้ยดีฮะหน้าก็มีน้ำ
คง
น้ำสระน้อย
หน้าสนามใช่ไหม
หลังเขาเขาก็มีข้างหลังอ่ะ
หลัง หลังเขา
เขาล้อมรอบ
มีไหมฮะ
มี
<laughs> หลังป่า ข้างหลังเราเขามีเขา ดีกว่าทางนู้นไหมโยมบิวดีกว่าหันหน้าออกถนนไหม บรรยากาศดีกว่ากัน ฮะ
หันหน้าถนนจัดยากครับจัดสแปนนะมันจะยากจัดแปลนยาก
อ๋อฮะฮะ
นี่เข้ามาผมเมนเข้ามา
ตรงนี้ได้กว้าง
แล้วเข้าไป
ได้ใช่ไหมฮะอืม
ครับ เวลาคนเข้ามาถ่ายรูปเข้าไปนี่มันจะได้วิวกว้างมากกว่า
ได้วิวกว้างสวย อืม
เป็นเตอร์ต้นไม้สองต้นนะครับ
นะ
ขอบถนนพอดี
ขอบถนนเลยก็คันที่พอดีเลย
ดีแล้ว นั่นยางนา
อ๋อ ก็อยากจะได้แปลนเพื่อที่จะให้เขาปรับเพราะว่าเราได้ตรงนี้มาปุ๊บมันก็ทำตรงนี้ได้ไงก็โยม
แบบ ทำตรงนี้ได้เลย
ฮะมันก็ได้เคลียร์เรื่องที่ไว้ก่อนได้ไงปรับพื้นที่ถ้าเรา ให้เขาปรับโดยที่ไม่มีแปลนมันก็จะ <laughs> ไม่สวยอ่ะ
ทำแปลนหาระดับหาระยะแค่นั้นเอง
ครับ
ฮะ
เอาระยะว่าเราต้องการระยะตรงนี้
ต้องการขุด
กี่เมตรขุดกี่เมตร
ฮะฮะใช่
เอาดินมาถมปริมาณเท่าไหร่เนี่ย ขุดตรงนี้ไม่พออาจจะมีสระเพิ่มด้านฝั่งโน้นเนี่ยก็ดีคือเอาดินมาใช้
ถ้าดินไม่พอ
อืม
น่าจะนะ
ดินไม่พอใช่ไหมฮะ ผู้ยมว่าควรจะปรับ หมายถึงว่าเสริมเนี่ยอีกสักประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เป็นเมตรหนึ่ง ลองหาที่ระดับที่เมตรที่อาคารที่จะสร้างเนี่ยนะ คือมองดูปุ๊บต้องให้เห็นฐานขององค์พระด้วยนะ มันจะได้ไม่จม
ก็ต้อง
นั่นใช่ไหม
อืมอย่างนั้นมัน จะได้ลอยมันจะได้สวย
ต้องหาจุดศูนย์ก่อน
ศูนย์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จากที่ <coughs> รถทาง
เดี๋ยวประมาณเพราะไอ้ดินเนี่ยแพงเลยถ้าเรา
ไม่มีงบไม่พอจริงแล้วก็ยังทำสระทำสระบ่อนี่ก็ยังได้ถ้าไม่พอจริงๆสำรองไว้ฮะ
อืม อืม
ตรงนี้ให้เต็มที่ก่อน
ฮะ
ทำยังไงที่จะดึงดูดคนมา ปฏิบัติธรรมได้แล้วก็เนาะ
ครับ
ต้องสวยด้วยวัดเดี๋ยวนี้
ต้นไม้เลยนะฮะโอ้โหต้นไม้ต้องเน้นด้วย
สำคัญเนาะใช่มันร่มรื่น
สำคัญมาก
มีระเบียบต้องสะอาด
มาความร่มรื่น
ทุกอย่าง
อืม
สวยงาม
ร่มรื่นสวยงาม
ร่มรื่น อืม เนี่ยฮะก็ยอมว่าคือไม่ได้ถึงขนาดเป็นชีโกนหัวนะฮะโยมก็วันข้างหน้าเป็นคอร์สปฏิบัติธรรมสำหรับ อย่างเนี้ยทั่วๆไปอย่างเงี้ยฮะ
ก็อาจจะมีที่พัก
วันข้างหน้าอนาคตโครงการสร้าง
คือที่พักอะอาตมาอยากจะทำเป็นแบบเป็นหลังๆได้ไหมฮะโยม เพราะว่าคล้ายๆกับรีสอร์ทอย่างนั้นนะฮะคล้ายๆกับของพระสงฆ์คือเป็นหลังเดียวแยกใครแยกมันก็คือจะไม่ได้พักรวมพักรวมมันไม่ค่อยมีใครพักฮะโยม
เป็นหลังแต่ว่าหลังหนึ่ง 3 คน
เป็นหลัง
4 คน
อ่า
คนเดียวก็ได้อะไรเงี้ยอย่างของแม่ชีแก้วอ่ะ
สองคน
หลังหนึ่งอาจจะสองเตียง
2 คน
สองเตียง
ครับ
ที่ก็มา
อย่างนั้นนะหลังละสองคนสองคนอย่างเงี้ย
แล้วก็มีหลังหนึ่งเตียงครับ
3 คูณ 4น่าจะพอไหมคุณโยมถ้าเป็นอย่างนั้นนะพอนะมันเพราะเรามาอยู่ปฏิบัติธรรมอ่ะ
พอนะ
เราจะได้ไม่ต้องใหญ่มากพื้นที่เรามันจะได้เพิ่มปริมาณหลังมากขึ้นนะฮะ
ครับ
4 คูณ 4 คูณ 4รวมห้องน้ำในอ่ะ
4 คูณ 4รวมห้องน้ำใน อืม
ห้องน้ำ
นี่เลยเนาะหลังนี้เดินยาว
ต้นไม้
สระเพราะตรงนี้เรามีสระน้ำใช่ไหมก็พอดีเนี่ยเนาะมันก็บรรยากาศ
ครับ มาปฏิบัติธรรมเดินจงกรมรอบ
ฮะเดินได้รอบสระนี่เลย
สำรวจได้เลย
มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติ นี้ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี